ข่าวประคันแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ 21 พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้อาโมริมหวังแชมป์ยูโรป้าเครื่องรางคนดูแคลนนะ เมื่องานนี้หน้าของทางฝั่งบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเจตนาจะเอาแชมป์ยูโรปาลีกในการเดิมพันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงเย็นวันนี้ให้จงได้ด้วยเหตุผลสำคัญเพื่อจะพิสูจน์ว่าทำไมเขาตึงท่องหัวแข็งกับปรัชญาระบบ 3-4-2-1 ในครั้งนี้โดยกุนซือในวัย 40 ปีมารับความท้าทายในช่วงกลางซีซั่นโดยที่ไม่ลังเลที่จะติดตั้งระบบการเล่นในระบบ 3-4-2-1 โดยที่ทางด้านของ ทางด้านแก่ทีมตั้งแต่วันแรกบนตำแหน่งในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนนะว่าผลลัพธ์มันคงคลุกฝุ่นมากกว่าสะดวกโยธินระหว่างทางถูกสารพัดข้อกังขาคำถากถางจากอดีตผู้เล่นนักวิจารณ์และก็สื่อมวลชนถึงความดื้อด้านแต่ว่ากุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้ยังคงหนักแน่นในระบบแบบนี้ที่สุดแล้วทีมก็ผ่านลุ้นตำแหน่งแชมป์ยูโรปาลีกซึ่งหากว่าทำสำเร็จจริงอาจจะเป็นเหมือนเครื่องรางนะครับผมในการกันหมาเห่าได้ดิสในครั้งนี้ก็เป็นได้ผมทราบดีถึงลักษณะของสโมสรของเราในเวลานี้รวมถึงฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ว่าเจาะจงเฉพาะของฝั่งแมนยูมันก็น่าแปลกใจที่มีเฮดโค้ชก่อนหน้านั้นหลายท่านที่แพ้ในเกมจำนวนมากพอสมควรจากนั้นก็ถูกไล่ออกไปแต่จะให้อธิบายแจกแจงนั้นมันดูค่อนข้างจะพูดลำบากเลยนะอาโมริมก็ได้กล่าวเปิดปากไว้ก่อนเกมที่ซานมาเมสจะเจอกันในค่ำคืนนี้ผมคิดว่าคนนอกอาจจะมองมาก็คงจะเห็นว่าเราเองนั้นพยายามทำอะไรกันอยู่เพราะว่าบางครั้งผมเห็นแก่สโมสรมากกว่าตนเองที่ซ้ำไปคนส่วนใหญ่เข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอร์ดบริหารเข้าใจดีทีมเรานั้นอุดมไปด้วยปัญหาซึ่งบางบริบทเองมันก็ยากที่จะสะสางทันทีในครั้งนี้เช่นกันก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้กระจ่างอย่างไรเอาเป็นว่าผมพยายามจะพิสูจน์ตนเองกับแฟนบอลกับบอร์ดบริหารแต่ว่าแค่ไม่ได้แจกแจงต่อสื่อมวลชนในครั้งนี้เท่านั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราเองนั้นจะบรรลุถึงโมงยามที่เป็นผู้ชนะส่วนวิดีโอหรือว่าวิธีใดไม่ขออธิบายตรงนี้ โดยเอเชียนแฮนดิแคปนะฮะมองว่าเกมที่มาเมสเนี่ยให้แมนยูนั้นมีโอกาสที่จะชนะกับหน้าของสเปอร์สูงกว่าปกติเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบรูโน่มองได้หรือว่าปิ้วแชมป์ยูโรป้ากำหนดอนาคตผีในครั้งนี้เลยก็ว่าได้โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางของฝั่งแมนยูมองเลยว่าอนาคตของทีมจะขึ้นสวรรค์หรือว่าตกนรกในอนาคตอันใกล้นี้ขึ้นอยู่กับการเดิมพันพ้นตำแหน่งแชมป์ยูโรปาลีกพบกับสเปอร์ค่ำคืนนี้ดังนั้นต้องหาทางชนะให้ได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยยักษ์หลับอย่างทางด้านของฝั่งปีศาจแดงหากว่าไม่นับการเข้าชิงที่ซานมาเมชก็ถือว่าซีซั่น 24 คือปีที่ล้มเหลวโดยเฉพาะผลงานบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนที่แพ้ไปมากถึง 18 จากทั้งหมด 37 แมตช์เดย์ในครั้งนี้ไหนจะเป็นกองแช่งอีกขโยงหนึ่งนะฮะที่ซ่อนอยู่หลังจากที่ฉากจะรอซ้ำหากว่าจบฤดูกาลด้วยมือเปล่ารวมถึงแผนงานอันเลิศหรูก็พังคลือมาหากว่าพลาดในการลุยโควต้าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าผ่านช่องทางในครั้งนี้นั่นทำให้กัปตันแมนยูเรียกร้องทุกฝ่ายก่อนเกทับหมดหน้าตักนะฮะอย่างกักตั้งแต่บอลริมเขียนในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ทุกเกมที่มีโอกาสนั้นจะได้สัมผัสตำแหน่งแชมป์อันยอดเยี่ยมนี้มันย่อมยิ่งใหญ่มากเลยนะแล้วเมื่อเกิดกับสโมสรนี้ก็เท่ากับทวีคูณความสำคัญขึ้นไปอีกบรูโน่ก็ได้กล่าวนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่เพราะสัปดาห์หนึ่งคุณอาจจะต้องถูกยกย่องว่าเป็นฮีโร่แต่ว่าสัปดาห์ถัดไปคนเดียวกันนั้นก็จะกลายเป็นตัวร้ายเสียแล้วคิดแค่ว่าอะไรก็รอคอยโดยอยู่ตรงหน้าในครั้งนี้มันอยู่ในวิสัยที่จะคว้าโทรฟี่มาเองได้เรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ในตอนนี้แต่มันสามารถที่จะมีผลกระทบต่ออนาคตหรือไม่ก็คงใช่อยู่แล้วหากว่าชนะรายการนี้ได้และก็จะมอบอะไรหลายอย่างแก่ทีมใช่แล้วครับให้สามารถจะต้องตั้งหลักกันใหม่ได้สิทธิ์ในการเตะแชมเปี้ยนลีกในครั้งหน้าผู้เล่นจำนวนมากขึ้นอยากจะร่วมงานกับสโมสรมากขึ้นแต่ให้ใครก็อยากผนึกกำลังกับเราอยู่แล้วเพราะความแข็งแรงชื่อเสียงของแมนยูนั่นเองนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือที่ต้องใส่ใจก็คืออะไรเนี่ยเหรอที่รอเราอยู่ตรงหน้าไงมันคือนัดชิงที่ยิ่งใหญ่กับทางคู่แข่งที่รู้มือกันดีมันจะต้องแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับการพบกับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้หากผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรบรูโน่ได้กล่าวเอาไว้เช่นนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฮร์รี่แม็กไกวร์พร้อมจะให้บริการในการกระชากแอสซิสต์เพื่อผีนะโดยการนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กของฝั่งแมนยูบอกว่างานถนัดของเขาก็คือการป้องกันแต่หากต้องเลี้ยงกระชากลากเลื้อยปั้นแอสซิสต์ใหม่ให้กับทางทีมเมทก็ยินดีเช่นกันโดยหากว่าสามารถจะส่งทีมถึงแชมป์ยูโรปาลีกได้โดยแม็กไกวร์โหมโรงก่อนจะชิงชนะเลิศที่ซานมาเมชพบกับสเปอร์นะฮะในวันนี้หากว่าหรือว่าหากเลือกได้ขอยืม3ประการหลังตัวกลางดีกว่าตัวรุกทางกราบขวาแม้ในรอบรองก็ตามทีเขาคนนี้จะโชว์ทักษะการเลี้ยงกินตัวจนเปิดป้อนสกอร์แมตช์ปราบแอตเลติกบิลเบาในครั้งนี้แบบนั้นเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้โดยเฮดโค้ชเนี่ยจบกับผมเนี่ยเคี่ยวเข็นในการซ้อมเลี้ยงบอลทุกวันวิ่งขึ้นวิ่งลงบนปีกดาวเตะเลือดผู้ดีรายนี้เปิดปากจนผมค้นพบว่าตนเองนั้นกลายเป็นปีกในเกมพบกับบิลเบาหาทางจนได้เปิดจากด้านข้างสวยๆให้กับคาร์ลอส กาเซมิโร่โคกทำประตูได้ก็ถูกส่งขึ้นไปเล่นแดนหน้าในช่วงนาทีท้ายของเกมแต่หวังว่าคืนวันพรุ่งนี้หรือวันพุธนี้เนี่ยคงจะไม่ต้องให้ถึงมือผมนะ ส่วนตัวแล้วก็ไม่อยากจะขึ้นไปเล่นแดนบนสักเท่าไหร่นักเพื่อจะเอาผลผลิต ตัดสินเกมในครั้งนี้ผมต้องการจะทำหน้าที่ป้องกันคอยเป็นผู้นำจากแดนหลังซะมากกว่าทางนี้ขอให้ช่วยอะไรก็ได้อยู่แล้วทำอย่างสุดความสามารถได้อยู่เสมอแต่จะมีความสุขมากไหมหากว่าได้เล่นตำแหน่งที่เขาถนัดในครั้งนี้โดยฤดูกาลนี้แม็กซ์ควายนะฮะผมเล่นทั้งหมด38เกมรวมทุกรายการทำได้4ประตูและก็อีก1แอสซิสต์ซึ่งหนเดียวที่ทำได้ก็คือการเลี้ยงสุดพริ้วไหวเปิดน้ำหนักเท้าช่างทองในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะแม็กไวบอกอย่าให้ผมโชว์คอนเทนต์อีกนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงทำไมกลัวแมนยูชูแชมป์จังงัดหลักทฤษฎีสเปอร์จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกโดยกันนี้ต้องมาดูกันสักหน่อยนะครับผมทฤษฎีของสัตว์ปีกมากันเต็มๆนะครับเมื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเท่ากับหงแดงแชมป์ลีกคัพเท่ากับสาริกาดงแชมป์ FA คัพนกอินทรีขนาดแชมป์แชมเปี้ยนชิพยังเป็นยุงทองเลยเช่นเดียวกับทีมที่ไม่ได้แชมป์มาอย่างนานนะฮะอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยรอแชมป์ในประเทศมานานกว่า70 ปีขณะที่คริสตัลพาเลซเพิ่งจะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ส่วนโบโลญญาก็กระดึบนะฮะแชมป์โคปาอิตาเลียเป็นครั้งแรกในรอบ51 ปีว่าแล้วก็โยงเข้าหาสเปอร์ที่ไม่เคยสัมผัสแชมป์อะไรมาเลยตั้งแต่ช่วงปี 2008 แล้วเท่านั้นยังไม่พอไมเคิลโอเรเซ่ก็ย้ายจากคริสตัลพาเลซไปได้กับแชมป์กับพนักงานของบาเยิร์นมิวนิกขณะที่เอเบเรซี่เอลเซ่ก็ไม่ยอมน้อยหน้าได้แชมป์ FA คัพกับปราสาทเรือนแก้วเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าแฮร์รี่เคนกับซนฮึงมินก็มีโอกาสหรือไม่ซึ่งคาราไก่ไม่แพ้ปีศาจแดงมาแล้ว6เกมติดต่อกันแถมนาอังเก้โปสโกกูเองนั้นก็ไม่เคยแพ้แมนยูอีกต่างหากที่สำคัญกุนซือคนนี้ต้องได้แชมป์ในฤดูกาลที่2ของการคุมทีมตลอดอยู่แล้วมีหนำซ้ำก่อนจะนัดชิงยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลเวอร์คูเซ่นเองก็ไร้พ่ายแบบนี้นี่แหละครับสุดท้ายก็เข้าก็ไปโดนอตาลันตาซัดรวบเดียวนะฮะหายไปกับตายังเหลืออะไรอีกนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้สุดไปเลยองเดรโอนาน่าก็เคยเฝ้าเสานัดชิงถ้วยยุโรปมาแล้ว2ครั้งและก็แพ้ทั้ง2ครั้งแม้ทำไมว่ากลัวแมนยูจะคว้าแชมป์ถ้วยเล็กๆกันเหลือเกินในครั้งนี้ว่ากันแล้วก็เอาให้สุดนะฮะไปให้สุดเลยครับพี่ลุยๆกันไปเลยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่ากองแช่งกับกองเชียร์ฝั่งไหนนะผมจะมาแรงกันเรามาดูข่าวต่อมากันครับหาเรื่องยังไงซนนี่เผยแชทกับเคนหนุนไก่ให้เอาแชมป์ยูโรป้ามาด้วยนะเมื่องานนี้ซนฮึงมินกัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะยอมรับนะว่ามีการแชทคุยกับแฮร์รี่เคนอดีต teammate ได้ให้กำลังใจและก็แรงบันดาลใจมหาศาลแล้วซึ่งหอกบาเยิร์นมิวนิกเองก็ขอถือหางให้กับทางทีมเก่าที่ซานมาเมชนะ โดยทางของฝั่งสเปอร์เองชิงแชมป์สโมสรยุโรปนะฮะในถ้วยบังกับทางด้านของแมนยูในวันที่ 11 พฤษภาคม เป้าหมายคือปลดล็อกความสำเร็จระดับเมเจอร์ในครั้งนี้จากผลล่าสุดเมื่อลีกคัพปี 2008 โดยความล้มเหลวและความพยายามก่อนหน้านี้ของซนนี่นั้นคือส่วนร่วมกับนัดชิงแชมป์แชมเปี้ยนลีก 2019 และก็คาราบาวคัพ 2021 แบบมีเคนเคียงข้างกันทว่าก็ล้มเหลวอยู่ดีมาปัจจุบันหอกคณะของกัปตันทีมชาติอังกฤษลาทีมไปได้ 2 ปีเพื่อที่จะปลดล็อกแชมป์แรกของอาชีพที่เสือใต้ปล่อยให้ซนนั้นแบกไก่เดือทองรอถอนคำสาปและก็มีการแบ่งปันเคล็ดลับนะฮะความสำเร็จระหว่างเกอเก่าในครั้งนี้ซึ่งหมอนั่นเองก็คือเพื่อนซีของผมเองและก็เป็นเกียรติมากที่ได้เล่นเคียงข้างกับเขากองหน้าวัยสัปดาห์นี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ